สวัสดีค่ะพี่ขวัญเคซี่ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่พิวเคโอเคค่ะ วู้ฮู้วู้ฮู้เจ้าตาเลสวัสดีจ้าทำตาเลิกลักแล้วเราอะ
อะไรอะไรอะไร
<laughs> เลิกลักเลิกลักกับตาเราอะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่น Minecraft แต่ว่ามีหม้อโชคดีนั่นเองนะคะ หรือว่า Lucky Pot นั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งการแข่งขันของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง รอบนะคะ ทุกคนรอบแรกนะคะ ก็คือแข่งนับแร่ตามจำนวนนะคะ รอบที่สองนะคะ ก็คือแข่งต่อสู้นั่นเอง โอเคมามาดูหม้อโชคดีของเรากันดีกว่าดูดิ
อืม
ทุกคนซึ่งมันจะมีทั้งหมด สาม แบบนะคะ ก็จะมี Emerald Lucky Pot นะคะ Gold Lucky Pot นะคะ แล้วก็ Iron Lucky Pot นั่นเองค่ะ โอเค เอาออกมาได้เลยนะคะทุกคน พร้อมไหมครับคุณโอเคโอเค
ชิวชิวอะครับ
ก็มาดีครับอุ๊ยอันเขาดูเธอเปิดก่อนดีกว่า เธอเปิดสิ สักอันหนึ่ง สักหม้อหนึ่งอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
มีตังค์เงินนี่
อุ้ย อุ้ยมีของอันนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทุบอีกทุบอีก ทุบอีก ทุบอีก
อุ้ยตีแล้วมีเสียงเด็กกริ๊ง
ใช่ใช่วู้ฮู้
อุ๊ย อุ๊ย
ว้าย อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะครับ โห วิ่งอย่างไว โอ้ยของโหดเอ้ยเขาขอลองหนึ่งอันไหนดูสิกิ้ง อ่ะ ทุบไม่ได้ กิ้งกิ้งกิ้งไปแล้วจ้า ว้าวโห
อะไรแอปเปิลทองเหรอ
โหหมายถึงผม ผมก็ได้แอปเปิลทองแล้วก็ชุดเพชรอะครับเราต่อสู้คุณตายแน่คุณโอเค ฮิฮ
เออมาเออมาเออ
ิ อุ้ ยอะทำไมเธอได้ของเกลือจังอะ
มันได้หลายอย่างจ้ะ นี่อะไรเนี่ย
ใช่มันได้หลายอย่างมากเลยอะไปครับผมทุกคนเราจะเปิดกันแบบรัวๆ ไปจ้า อุ้ยแอปเปิลทองอีกแล้ว อุ้ยได้เพชร อุ้ยอุ้ยเอ้ยเฮ้ย ใครปาใครปาใครปาใส่ผม ใครปาใส่ผมครับ
<laughs>
เดี๋ยวโดนนะครับ
ได้อะไรเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย โอเค
ไอ้
creeper creeper
จิ๋ว เออมาไง
อยู่ creeper มันก็วิ่งมาหาเธอเลยอะไปครับ เปิดครับ เปิดครับ เอ้ย creeper อย่ามาหาฉัน อุ้ยแอปเปิลทองอีกแล้ว
ทำเลไปทำเล
อุ้ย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 มี lucky potion ด้วยแหละ
ว้าว
โอเค ตายแน่ ฮิฮิ
ก็ก็ก็กลัวที่ไหน
ก็มาดีครับเขาเปิดรัวๆเลยอะเธอเปิดกล่องไหนก่อนเนี่ย
อันนี้มันของเกลือนี่หว่า iron เขาเปิด iron
เอาเธอเปิด iron เหรอเขาเปิด emerald น่ะ มันก็สุ่มๆนะ อุ้ยเขาได้ monster ว่ะอ้าอย่ามายุ่งกับหนูนะ ไปแล้วไปแล้วผมไปเปิดที่อื่นต่อดีกว่านะครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ อุ้ยได้แร่อีกแล้ว อุ้ยโอเคมีแร่หรือยังอ่า ลองเปิดทองดีกว่าทุกคน
มี
หม้อทองว้าย
ไม่มีหรอก พูดไปงั้นแหละ
หม้อทองได้ โอ้โห ผมตายครับ
อุ๊ย ได้บล็อกทองว้า
ไปครับไปครับ
ย
เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย โอเค มาลองสูตรนี้หรือเปล่า ลองไหม
อะ อะไร
สูตรแบบวางเรียงๆ แล้วก็แบบเปิดทีเดียวอะ
ทำคนเดียวเถอะ
เข้าใจปะ อ้าว
<chuckles>
ให้เขาทำคนเดียว มาดูดิ มาดูดิ เดี๋ยวเขาทำนะ เขาจะวางเป็นไอรอน นี่เราจะวางหม้อทุกหม้อเลยทุกคน วางไป อึ๊บ แล้วเราก็จะเปิดทีเดียวเลยทุกคน
อืมเปิด เปิดจากยอดต้นไม้
เปิดทีเดียว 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 วู้ฮู้
ไม่เห็นได้อะไร
มาลุ้นกันว่ามันจะ อ้า นี่ไงได้ของ โอ้โห
ได้ของเกลือทั้งนั้นเลย <laughs>
ของเพียบเลย ของ ของ เออ ของมีแต่ของเกลือทั้งนั้นเลย โอ้ยแม่มด นี่แน่ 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 อะไรอ่ะ ไม่มีแร่เลย ไม่มีของต่อสู้เลยอ่ะ โอ้โห โอเค ได้แร่ยังจ๊ะ
ได้เดี๋ยวจ้า แต่ได้แค่อันเดียว
ได้แล้วหรือ <laughs> อุ๊ย ได้อันเดียวเองเหรอ แพ้เขาแน่เลยอ่ะ เขาได้ต้องเยอะอ่ะ
เออ เดี๋ยวคอยดูนี่ยังเปิดแค่กล่องไอรอน อย่าคิดเยอะ
อ๋อ ไอรอนยังไม่หมดใช่ เฮ้ย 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 ตุ๋ยโชคร้าย อุ้ย ได้เศษทองมา เอาไป เผื่อเธอได้คราฟอีก เขาจะเปิดสามหม้อติดกัน ดูสิ ไปครับ ไปครับ สามหม้อครับ อุ้ย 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 มีแต่ของเกลือแหละ ไอ้หม้อไอรอนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย หม้อ iron drop iron ว่ะเฮ้ย
ใช่ ถือว่าดวงดีอะ
มาว่ามาว่า
หม้อไอรอนดอกไอรอน
เฮ้ย ต้องได้บ้างแล้วแหละ iron น่ะ เอาไม่ได้ ได้ torch มา โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
ไม่ต้องมาขำครับ ผมมีแร่เยอะกว่าคุณครับ ไม่ต้องมาขำครับ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย ผมได้รองเทา
แสดงมันดร็อปหม้อ้ไอรอน ให้จะมาเปิดตามเขาทำไมมาดูดดวง
ไม่อยากลองเหรอ ดูดดวงอะไรก็อยากเปิดด้วยอ่ะ น้องๆจะได้เห็นพี่โอเคเปิดว่าโชคดีโชคร้ายไหมหน่อย
เราก็เห็นเองแหละ
เธอได้โทเทมบ้างไหมอ่ะ
หนีแป๊บ ยังเลย
เออ ยังไม่ได้เหมือนกัน ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เฮ้ย เสียงอะไร อ๋อ หมู <chuckles> ตกใจมันมันอยู่ ๆมันออกมา
ตกใจแม้กระทั่งเสียงหมู
มันร้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามันขโมย
มันร้องโอ้โฮ
มัน มันขโมยดาบเพชรของฉัน ไอ้เจ้าหมูตัวนี้มันเหิมเกริม อยากจะตะ เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย มันกลายเป็น มันตี เธอ เขาจะเอาดาบเขาคืน เธอตีมันเลย
<laughs>
เธอตีมันเลย มัน มันขโมยดาบเขาอะ ไอ้หมู
อะไรแล้ว มันเป็นความผิดเราตรงไหนล่ะ
มันความผิดเธอจะเปิดได้แล้วมันก็มาขโมย โอ้โห มันถึก
<laughs>
มันถึกมากเลยอะ ดาบมันโหดอะทุกคน เฮ้ย ไอ้เจ้าหมูตัวนี้นี่มันร้ายจริงๆ อะ เราทิ้งดาบทองไปเลยทุกคน เพราะว่ามันคงจะไม่ได้ใช้ อืม ถือว่าของเขาดีอยู่นะ ไปครับ อุ้ย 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 ของดี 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 อุ้ย เสื้อเขาก็ดีอยู่นะ แต่เราต้องการ เออ บล็อกทอง อ่า ก็อยู่ก็ได้บล็อกทอง อ่ะนะ โอเค โอเค โอเคได้หรือเปล่า
คิดว่า
อุ้ย
คิดว่าผมอะไม่ได้เหรอ
ได้อีกแล้ว จริงเหรอ คุณก็ได้เหรอ
<laughs> แน่นอน
จริงดิ เกิน โหดเกิน
แน่นอนอยู่แล้วอ่ะ
ผมจะวางติดกันห้าหม้อ แล้วก็จะเปิดเลยนะครับผม ไป ปิ้ว
โอ้ยบอกชออีกแล้วได้เอเมอรัลได้ไดมอนด์ <laughs>
ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วเฮ้ย เฮ้ ย
อุ้ยเอเมอรัลอีกแล้ว
เฮ้ ย ก็จะได้บ่อยไปนะ บางทีน่ะ
บรืนดาบเพชรว่ะ
เฮ้ย ดาบเพชรก็มาว่ะ คนนี้ เขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ริมน้ำ
ไปขัดลาบอุเคดีกว่า
โอ้ยทำไมเชื่อไหมดูเลยคอยดูของกาก
แน่กากตรงไหนโอ้โห
นี่แอปเปิลทอง <laughs>
กากตรงไหนให้พูดใหม่ เขาเนี่ย ตัวแบบนำโชคอะนะ
ตัวเงินตัวทอง <laughs> นี่ไงตัวเงินตัวทองแบบว่า
เฮ้ย ตัวเงินตัวทองอะไรล่ะ เอ้ยเหมือนมอนสเตอร์ ไม่ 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 ไม่ไม่
ดาบโชคร้ายเลยสิเนี่ยเห็นไหม่เปิดปุ๊บปุ๊บเลตัน
ไม เธออะอย่ามาพูดเลย ฮิฮิฮิ
อุ้ยชอบเนี่ยพอหาปุ๊บรวยเลยโอ้โห
ใช่เหรอ
เออ
ใช่เหรอ มา มา ไหนดูซิว่ามันจะดวงซวยขนาดไหน ว้า เธอก็ดวงซวยเหมือนกันเห็นไหม
เห็นไหมอะเราอ่ะมันไม่มันไม่เข้ากันด้วยแล้วอยู่ไกล
อ้วน โอ้ย
ๆไปไปไปไกลไป
<laughs> แย่ว่ะ แย่ว่ะ ไล่อย่างนี้เหรอ
ไอตัวดูดดวงไป
เฮ้ยเพชร โอเค ได้เพชรค่ะทุกคน
ฉันไม่อยากอยู่ใกล้เธอไปดวงกาก
<laughs> เออ ไปเลยนะ ไปไกล
เนี่ยโอ้โหได้ <laughs>
ไม่ต้องมาพูด ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
ได้ดาบสองอันน่ะหนูคิดดูดิ
ไม่ต้องมาพูด เห็นไหมขนาดอยู่ไกลเธอยังเปิดได้ monster เลย ไม่ต้องพูด
เนี่ยโอ้โหได้ของดี
ไม่ต้องพูด อยู่ไกลเธอยังเปิดได้ monster เลย
ได้เอเมอรัลเนี่ยโอ้โห
อืม ไม่ต้องพูด
พูดดิว่ามันคือเรื่องจริง
มันไม่ใช่เรื่องจริงว่าเธอโกหกโมหมิงโมหมิง ผมบอกเลยว่า ดวงผมต้องมาแล้วล่ะ
อันนี้คือนับนับเป็นแต้มฮะนับเป็นแต้มนะ
อุ้ย นับเป็นจำนวน
มันเป็นแต้มดิ
จำนวนใครเยอะกว่าก็ชนะไป เขาพูดไปตั้งแต่แรกแล้วจะมาตรงแต้มแต้มอะไรเลยตบเลย
มันแต้ม กดมันเปลี่ยนกันได้
ไม่ได้
<chuckles> เดี๋ยวเล่นไม่จบกดมันเปลี่ยนกันได้
อืม ไม่ต้องเลยแสดงว่าได้เพชรเยอะดิ แหมนับเป็นแต้ม
<chuckles>
นับเป็นแต้ม ไม่ค่ะทุกคนเรานับเป็นจำนวนเราพูดไปแล้ว
ได้เพชรจะกองหนึ่งแล้วเนี่ย
หุยใช่หรอ เยอะขนาดนั้นเลย
เออ
ก็มีสิทธิ์ชนะนะ เพราะว่าเขาได้ไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะ
โอ้ <laughs> เธอเปิดกล่องมาแล้วยัง
อะไร ยัง อ๋อเขาเปิดไปหลายกล่องแล้วตอนแรกอะ
มันได้บล็อกทองสามสี่บล็อกอะ
เฮ้ย ทำไมเขาเปิดแล้วไม่เห็นได้บล็อกทองเลย กล่อง emerald ฉันมีแค่ยี่สิบหกกล่องเองอะ
แล้วเขาเหลือยี่สิบเก้าไม่ต่างกันหรอก
เฮ้ย ไปครับ ได้อีกแล้วเหรอ หุ้ยชุดเพชร อืม แสดงว่ากล่อง Emerald นี่คือแบบการันตีของดีสุดๆนะทุกคน
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกชุดเพชรที่มันดีกว่าเอามาใส่แทนนะ เฮ้ย มันมียาด้วยอ่ะ อุ้ย ทอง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  อุ้ยเพชร เพชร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  อุ้ยบล็อกทองอ่ะ
<laughs>
ดูขับมันไส้อยู่ ทิ้งอะไรดีเนี่ย โอ้เขาได้มาตั้งหกบล็อกแนวโอเค
อะไรหกบอก
อย่างเยอะเลย เขาได้ทองมาหกบล็อก
หกบอก
แหม แสดงว่าเขาได้เยอะกว่านั้นว่ะทุกคน เขาขำกรุบกริบกรุบกริบอ่ะ ก็มาดิค่ะ อุ้ยได้เพิ่มอีกแล้ว อ่ะทิ้งเข็มทิศแล้วเก็บเป็นบล็อกไปก่อนเลยละกันนะ ขี้เกียจแตกแหละ
ว้าว
ว้าว อู้ เพชรอีกแล้ว กางเกงเพชร มา เราต้องใช้กางเกงเพชรแทนแล้วทุกคน ผมเหลือสิบสองกล่องแล้วนะ คุณเหลือเท่าไหร่
อุ้ย เอฟสี่
เขาหุ้ยอย่างนี้คือยังไงครับ
อุ้ย
มัน มันมีอะไรดีเหรอครับ คุณหุ้ยแบบนั้นอะ
อุ้ย
เฮ้ย คุณหุ้ยอีกแล้วอ่ะ คุณหุ้ยซะผมแบบอยากรู้อยากเห็นเลยนะครับ
อุ้ย
แหมหุ้ยไปงั้นแหละ ดูอยู่ไม่เห็นมีอะไรเลย <laughs> หุ้ยเก่งอะ
<laughs>
จะหมดแล้ว เหลือสองหม้อสุดท้ายนะทุกคน อ้าว แล้วทำไมหม้อนี้ไม่ drop ของอะ โอ้โห เสียใจ Block of Gold drop มาเดี๋ยวนี้ โอ้ยกล่องสุดท้ายแล้ว
วู้ฮู้
สุดท้ายท้ายสุด โอ้โห โอเคทุกคน พี่ขวัญเปิดหมดแล้ว พี่พิมพ์หมดยัง
ยัง ยังไม่หมดอ่ะนะโทษท
อ๋อเหรอ
ี ดวงพี่มันเหลือเยอะ
อุ้ย ดูดิ ได้เพชรอีกแล้วอ่ะ มันไม่ใช่แล้วเนี่ย มันไม่ใช่แล้วเนี่ย
บอกเลยว่าดวงพี่มันเหลือเฟือไอ้ดอน
โอ้โห
<laughs> ว้าวไม่มีอะไร
ว้าวอีกแล้ว ว้าวแล้วไม่ไม่มีอะไรจะว้าวทำไม
หมดแล้ว
มาครับผม เอามาดูซิว่าเขาจะมีเท่าไหร่
แน่นอนว่าเยอะแยะ
เฮ้ย ก็มีหวั่นๆอยู่นะว่าพี่พีอาจจะเยอะกว่านะทุกคน เพราะดูเขาแบบ
แตกปะแตกปะ
ว้าวว้าวแตกดิ ดูเขาแบบว้าวว้าวว้าวเยอะมากเลยอ่ะ เรามีแค่นี้เองอ่ะ เฮ้ย หมดยังอ่ะ
อันนี้หกสี่นี่
ดูทำไมอะคะ มาดูของผมก็รู้แล้วว่าผมแพ้
อ้า เอ้ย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 เคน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 
อะไร
ยังมีนี่อะไร
เฮ้ยมีอีกเหรอโอ้โอเคโอเคค่ะทุกคนเท่ากับว่ารอบแรกนะคะพี่ขวัญแพ้ค่ะโอ้โหสู้เขาไม่ได้จริงๆว่ะของเขาแบบเยอะกว่าเยอะเลยอะมาต่อไปนะคะจะเป็นรอบต่อสู้นั่นเองนะคะทุกคนน่ะ
มาเตรียมชุด
A few minutes later.
โอเคผมพร้อมละ
ก็มาดีครับโอเคค่ะทุกคนมารอบที่สองนะคะก็คือการต่อสู้นั่นเองมาเขากินยาก่อนนะ
แอปเปิลทองจะจำกัดไหม
กินแอปเปิลทองก่อนนะ
ไม่จำกัดใช่ไหม
ไม่จำกัดไม่จำกัดไม่รู้ว่าเราจะโหดหรือเปล่าลองดูไปสู้ได้ครับผมเป็นเป็นเป็นว่ามันยิงยังไงเนี่ยใช้หน้าไม้ไม่เป็น
โอเค ว้า ว
มันต้องง้างก่อนนี่หว่าโอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนล่ะโอ้ยเขายืนนิ่งหรอกก็เลยโดนน่ะแหมโอ้ยโอ้ย
ว้า ว เออ อะไรอะไร
โอ้ย
<laughs>
ง้างหน้าไม้ก่อนทุกคนมันใช้ยากอะไม่เหมือนธนูเลยไม่เฟี้ยวฟ้าวเลยอะโอ้ไม่เฟี้ยวเลยอะโอ้เจ็บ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 
อะไร อะไรโดนอย่างกระจับบางอย่างกระจับบาง
ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวโอ้ยโอ้ ยโอ้ยมาแล้วนะเขาตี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 นะเออเขาตีนะเขาตีนะมาดิครับก็มาดิครับเออมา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 ใช่มันมีความแหลกตอนเราตีกัน
เฮ้ย ว้าว อ้าว เออ เออทำไมมันแหลกๆวะ เออเออมาดิมาดิมาดิ
อืมอืมมาดิมาดิรอบนี้ผมจะไม่ยอมแพ้คุณหรอกอุ้ยเฮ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 ้ยตีแรงขนาดนั้นอะ
มา อุ้ย เออเออ เออ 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 เออ
เฮ้ย
เออเออ
เอ้ยมีความโกงปะเนี่ยเราว่า
มาดิครับ
มาดีครับมาดีครับมาดีคร
เออ เออ เออั
บมาดีคร
เออั
บอุ้ยอุ้ย
เออ
ดาบเขาแรงเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน
เออ เออ
อย่าตีลงน้ำ
เออ <laughs>
ตีลงน้ำอีกแล้วเออเอออุ้ยโอ้ยโอ้
เออ เออ เออ
ยโอ้
เออ
ย
เออเออ
<laughs>
เออเออ
ตียับยับเลยดิ
เออ
ตียับยับเลยดิคนเดียวเนี่ยอ่ะอ่ะ
เออ เออเออมาดิมา
โอ้ยโอ้ย
มา
โอ้ย
มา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 
<laughs>
Two hours later.
เขาว่าสู้กันอย่างงี้ไม่ตายแป๊บนึงหยุดก่อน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 
อะไรอะไรไม่มีไม่มี
หยุดก่อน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 
หยุดอะไรหยุดอะไรหยุดลีเรียกอย่ามาเหลี่ยมอย่ามาเหลี่ยม
ไม่ไม่ไม่เลือดเต็มเขาจะบอกว่าให้เหลือแอปเปิลทอง
ได้อย่าเหลี่ยมอย่าเหลี่ยม อ่า
enchant หนึ่งอันแล้วก็แอปเปิลทองธรรมดาหนึ่งอันไหมอย่างนี้ยังไงมันก็ไม่ตายว่ะหนึ่งหนึ่งนะตอนนี้แอปเปิล
อ่า อ่า
พร้อมไหม
อ่า
สามสองหนึ่งเริ่มได้
โอ้ยกดผิด
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยต้องบุกแล้วจังหวะนี้โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมเขาติแรงจังอ่ะ
เออ เออ เฮ้ย เอ้ย
<laughs> อ้า
เออ
ไม่นะเลือดเร็วๆรีบ โอ๊ย
เออ
เธอกินแอปเปิลไปสักอันยังอ่ะ
กินแล้วสิ
เขาหมดแล้ว
เออ
วิ่งเหนื่อยอ่ะเอาให้จบตอนนี้เลยพี่ ต้องตอนนี้พี่ต้องตอนนี้แล้ว
เออ
ตอนนี้แล้วพี่เอ้ยเอ้ย
เออ เออ เออ
เอ้ยลงน้ำอีกแล้ว
เออ
เอ้ย
เออ
เอ้ยทุกคนมันจะ
เออ เออ
เอ้ย
เออ
โอ้ยขอโทษซอมบี้นะตีตูดอ่ะ
เออ ไม่
อ้า
<laughs>
ทุกคนแพ้ราบคาบเลยว่ะวันนี้ไม่ชนะสักรอบเลยอ่ะ
ทำไมคิดชั่วเชียวเลยอ่ะ
โอเคค่ะทุกคนถ้าเราชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
<laughs> บ๊ายบาย